วันนี้จะมาเล่าเคสของลูกค้าที่รู้สึกประทับใจให้ฟังนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นลูกค้าจากประเทศฮ่องกงค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ ชาวฮ่องกง แล้วก็ตัวลูกค้าเนี่ยเล่าว่าเขาจะเดินทางไปไปมามานะคะกับสามีนะคะ ก็คือบางช่วงก็จะมาอยู่เชียงใหม่นะคะ สักประมาณเดือน 2 เดือน แล้วก็บางช่วงก็จะไปอยู่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็บางช่วงเนี่ยก็จะไปอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็คือใช้ชีวิตแบบบินไปบินมาอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้เรื่อยๆ นั่นเองค่ะ และเนื่องจากลูกค้านะคะก็เป็นคนที่อยู่ในวงการ Jewelry นะ ลูกค้าบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีร้าน Jewelry เล็กๆ อยู่ที่ต่างประเทศด้วย แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นนักสะสมอัญมณีด้วย เขาอะมักจะบินไปประเทศต่างๆนะคะ บางทีก็บินไปที่พม่านะคะ เพื่อที่จะไปดูการประมูลพลอย ก็ไปเลือกพลอยสวยๆเนี่ยมาเก็บสะสมไว้สำหรับใส่เองด้วย แล้วก็บางทีนะคะก็เอาไปสำหรับเข้าร้านขายด้วยเนี่ยค่ะและงานแฟร์ที่ลูกค้าจะไปเป็นประจำทุกปีก็คืองานแฟร์ที่กรุงเทพของเรานี้เองค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ช่วงเวลาก่อนที่ลูกค้าจะไปงานแฟร์ที่กรุงเทพเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเขามาพักผ่อนอยู่ที่เชียงใหม่พอดีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยประมาณ 2 เดือนนะคะ ในช่วงเวลา 2 เดือนเขาก็วนเวียนนะคะ แวะมาเที่ยวที่ร้านเรามาคุยนะคะ แล้วก็มาลองใส่ Jewelry ที่ร้านเราก็มีชิ้นหนึ่งค่ะที่ลูกค้าประทับใจมากก็คือเป็นแหวนมรกตล้อมเพชรนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นมรกตโคลอมเบียนะคะ ที่ใสแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ทีนี้ลูกค้าเขาก็เหมือนกับตัดใจไม่ได้นะคะ ก็ประมาณ 2-3 วันเนี่ยลูกค้าก็จะเดินมาครั้งหนึ่งแล้วก็มาลองใส่ค่ะ แล้วก็บอกว่าสวยดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าแต่ว่าเดี๋ยวฉันยังไงจะต้องบินไปงานแฟร์ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ต้องบินไปพม่า แล้วก็บินไปฮ่องกง แล้วก็ไปงานแฟร์ที่กรุงเทพด้วย เนี่ยยังไง plan ของฉันเนี่ยก็จะต้องไปทั้ง 3 งานนี้อยู่แล้วฉันอาจจะไปหามรกตสวยๆที่นั่นก็ได้นะ บางทีอาจจะได้ราคาที่ไม่แรงมากก็ได้ แต่หลังจากเวลาผ่านไปหลายอาทิตย์นะคะ ลูกค้าก็ยังคงแวะมาลองใส่แหวนวงนี้ที่ร้านตลอดนะคะ จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เขาอะจะบินไปแล้วนะคะ ซึ่งเขาครบกำหนดที่จะอยู่ที่ไทยแล้วนะคะ ที่เชียงใหม่แล้ว แล้วลูกค้าก็วิ่งมาที่ร้านนะคะ แล้วก็บอกว่าโอเค ฉันคิดว่าฉันคงจะไปโดยไม่มีแหวนวงนี้ไม่ได้แล้ว แล้วลูกค้าก็ตัดสินใจนะคะ เลือกแหวนมรกตล้อมเพชรนะคะ ที่เป็นมรกตเบลเยียมคัตแล้วก็ล้อมเพชรแท้นะคะกับตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะคะ แล้วลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยวงเนี้ยคือฉันไม่สามารถลืมได้เลยอะยังไงก็คือจะต้องมาพาไปด้วยให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็เลยมาตัดสินใจซื้อในวันสุดท้ายที่ก่อนเขาจะเดินทางค่ะ และหลังจากวันนั้นนะคะ ที่ลูกค้ามาซื้อไปนะคะ ก็ทำให้จิ๊กได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะว่าอัญมณีบางเม็ดเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีที่อื่นที่แบบ เขาอาจจะซื้อได้ถูกกว่า หรือว่าเขาอาจจะไปทำเองแล้วอาจจะได้ถูกกว่าเนี่ยแต่อัญมณีบางเม็ดเนี่ยเหมือนน้องรอเจ้าของจริงๆนะคะ ถ้าวงไหนเป็นเจ้าของเขามาแล้ว ยังไงก็คือต้องมารับน้องไปอยู่ด้วยให้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับน้องไปนะคะ ก็อาจจะแบบมีคนอื่นมาซื้อไปแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันคิดถึงแหวนวงนั้นจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ในความคิดของลูกค้าคือมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไปโดยไม่มีแหวนวงนี้ก็น่าจะนอนไม่หลับเพราะลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยฉันนอนคิดมาหลายคืนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้จิ๊บประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าอัญมณีบางเม็ดเนี่ยเขาเลือกเจ้าของจริงๆค่ะ ถ้าอัญมณีเม็ดนั้นเป็นของคุณ รับรองว่ายังไงก็จะต้องตกมาถึงมือคุณแน่นอนค่ะ